สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ กลับมาพบกันในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการจัดกลุ่มย่อยของจำนวนนับ 1 ถึง 10 จะแบ่งออกได้เป็นการจัดกลุ่มย่อยแบบ 2 กลุ่ม แล้วก็การจัดกลุ่มย่อยแบบ 3 กลุ่ม ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการจัดกลุ่มย่อย 2 กลุ่มกันนะคะ เด็กๆมาเรียนรู้กันก่อนนะคะว่าการจัดกลุ่มย่อยนั้นคือการแบ่งสิ่งของในชีวิตประจำวัน แบ่งออกเป็นกลุ่มๆนั่นเอง เราจะเรียกส่วนรวมก็คือจำนวนทั้งหมด ส่วนส่วนย่อยคือการแบ่งจำนวนออกเป็นส่วนๆจากจำนวนทั้งหมดนะคะ เด็กๆมาดูตัวอย่างการจัดกลุ่มย่อยของจำนวนนับ 2 นะคะ มีส้ม 2 ผล แบ่งกลุ่มย่อยออกเป็น 2 กลุ่มได้ดังนี้นะคะจำนวนส้ม 2 ผลนะคะ แบ่งออกเป็นกลุ่มย่อยกลุ่มที่ 1 คุณครูให้ 1 ผล แล้วก็กลุ่มที่ 2 อีก 1 ผลเห็นไหมคะ เมื่อนำ1กับ 1 มารวมกันจะได้เท่ากับ 2 นั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างต่อไป ส้ม 2 ผลเหมือนกันนะคะ คุณครูก็จะแบ่งกลุ่มย่อยออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกให้ 2 แสดงว่ากลุ่มที่ 2 จะเหลือเท่าไหร่คะ 0 ผลนั่นเองนะคะ เด็กๆจะเห็นไหมคะ 2 กับ 0 เมื่อนำ 2 กับ 0 รวมกันก็จะได้เท่ากับ 2 นั่นเองนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ จะเป็นการจัดกลุ่มย่อยของจำนวนนับ 3 มีหนอน 3 ตัว แบ่งกลุ่มย่อยออกเป็น 2 กลุ่มได้ดังนี้นะคะ เห็นไหมคะจำนวนหนอนมีอยู่ 3 ตัว แบ่งกลุ่มย่อยออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 คุณครูให้ 2 ตัว แสดงว่ากลุ่มที่ 2 จะเหลือกี่ตัวคะ 1 ตัวถูกต้องนะคะ เห็นไหมคะจำนวนนับทั้งหมดมี 3 ใช่ไหมคะ แบ่งกลุ่มย่อยออกเป็น 2 กลุ่ม ก็จะได้ 2 กับ 1 เมื่อนำ 2 กับ 1 มารวมกันก็จะได้เท่ากับ 3 นั่นเองนะคะ ตัวอย่างต่อไปก็เป็นการจัดกลุ่มย่อยของจำนวนนับ 3 อีกเช่นเดียวกันนะคะ มีหนอน 3 ตัวแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มย่อย เห็นไหมคะ 3 ตัวแบ่งออกเป็น กลุ่มแรกคุณครูให้ 3 แสดงว่ากลุ่มที่ 2 ก็จะเหลือเท่ากับ 0 นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ เมื่อนำจำนวน 3 บวกกับ 0 ก็จะได้เท่ากับ 3 นะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ จะเป็นการจัดกลุ่มย่อยของจำนวนนับ 5 นะคะ มีรถยนต์ 5 คัน แบ่งกลุ่มย่อยออกเป็น 2 กลุ่มได้ดังนี้ เห็นไหมคะ รถยนต์ 5 คัน แบ่งกลุ่มย่อยออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกคุณครูให้ 5 แสดงว่ากลุ่มที่ 2 จะต้องเหลือ 0 เห็นไหมคะ เมื่อนำ5มาบวกกับ 0 ก็จะได้เท่ากับ 5 นั่นเองนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ มีรถยนต์อีก 5 คันเช่นเดียวกันค่ะ เราจะแบ่งกลุ่มย่อยออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกคุณครูให้ 2 แสดงว่ากลุ่มที่ 2 จะต้องเหลือเท่าไหร่คะ เมื่อรวมกันแล้วได้เท่ากับ 5 3 ถูกต้องค่ะ เห็นไหมคะจำนวนนับรวมทั้งหมดคือ 5 แบ่งออกเป็น 2 แล้วก็ 3 เมื่อรวมกันก็จะได้เท่ากับส่วนรวมนั่นเองก็คือ 5 นั่นเองนะคะ การแบ่งกลุ่มย่อยจำนวนนับ 5 อีกเช่นเดียวกันนะคะ มีรถยนต์ 5 คัน แบ่งกลุ่มย่อยเป็น 2 กลุ่ม เห็นไหมคะ กลุ่มที่ 1 คุณครูให้ 1 แสดงว่ากลุ่มที่ 2 จะต้องเหลือเท่ากับเท่าไหร่คะ เมื่อรวมกันแล้วได้เท่ากับ 5 ก็คือ 4 นั่นเอง เห็นไหมคะจำนวนนับรวมก็คือ 5 แบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม 1 แล้วก็ 4 รวมกันก็ได้เท่ากับ 5 นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการจัดกลุ่มย่อยของจำนวนนับ 7 คุณครูมีฮิปโปอยู่ด้วยกัน 7 ตัว เราจะแบ่งกลุ่มย่อยออกเป็น 2 กลุ่มได้ดังนี้นะคะ ฮิปโป 7 ตัว กลุ่มแรกคุณครูให้ 1 แสดงว่ากลุ่มที่ 2 จะต้องเหลือเท่ากับ 6 ถูกต้องค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อ 7 แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มย่อยก็จะเป็น 1 กับ 6 เมื่อนำ 1 กับ 6 รวมกันจะได้เท่ากับ 7 นะคะ ต่อไปการจัดกลุ่มย่อยของจำนวนนับ 7 มีฮิปโป 7 ตัว เราจะแบ่งกลุ่มย่อยเป็น 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มที่ 1 คุณครูให้ 2 แสดงว่ากลุ่มที่ 2 จะต้องเหลือ อะไรคะ เมื่อนำมารวมกันแล้วได้เท่ากับ 7 5 นั่นเอง เห็นไหมคะ ส่วนรวมคือ 7 แบ่งออกเป็น 2 กับ 5 เมื่อรวมกันแล้วจะได้เท่ากับ 7 นั่นเองค่ะ ต่อไปก็เป็นการจัดกลุ่มย่อยของจำนวนนับ 7 มีฮิปโป 7 ตัว เหมือนเดิมค่ะ 7 เมื่อแบ่งกลุ่มย่อยก็จะได้เป็นกลุ่มแรกคุณครูให้ 3 แสดงว่ากลุ่มที่ 2 จะต้องเหลือเท่าไหร่คะ รวมกันแล้วจะได้เท่ากับ 7 4 นั่นเอง ถูกต้องไหมคะ 7 แบ่งออกเป็น 3 แล้วก็ 4 เมื่อรวมกันแล้วได้เท่ากับ 7 เมื่อส่วนรวมมันมากขึ้นเห็นไหมคะจำนวนมันมากขึ้น เราก็จะแบ่งกลุ่มย่อยมันได้เยอะขึ้นนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เด็กๆมาลองทำแบบฝึกหัดของคุณครูนะคะ การจัดกลุ่มย่อยของจำนวนนับ 2 กลุ่มกันนะคะ การจัดกลุ่มย่อยของจำนวนนับ 2 กลุ่ม คุณครูจะให้เด็กๆเติมกลุ่มย่อยของจำนวนนับลงในช่องว่างต่อไปนี้ ข้อที่ 1 อันสีฟ้าๆนะคะ คุณครูให้จำนวน 5 มา เราจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใช่ไหมคะ คุณครูให้กลุ่มแรก 3 แสดงว่ากลุ่มที่ 2 จะเหลือเท่าไหร่คะจำนวนนับคือ 5 นะคะ เราแบ่งออกไปแล้ว 3 แสดงว่ากลุ่มที่ 2 จะเหลือเท่าไหร่คะ 2 กลุ่ม ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อต่อไปนะคะ คุณครูให้จำนวนนับ ก็คือส่วนรวมมา 7 แล้วให้แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มย่อย คุณครูให้มาก็คือ 4 ใช่ไหมคะ แบ่งไปแล้ว 1 กลุ่มคุณครูให้ 4 แสดงว่าอีกกลุ่มหนึ่งจะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือเท่าไหร่คะลูก เหลือ 3 ถูกต้องค่ะ ทีนี้มาดูข้อต่อไปสีเขียว คุณครูให้ส่วนรวมมาก็คือ 6 แบ่งออกไปแล้ว 3 6 แบ่งไปแล้ว 3 แสดงว่าเหลืออีกเท่าไหร่คะ อีก 3 ถูกต้องค่ะ แล้วข้อสุดท้ายคุณครูให้ส่วนรวมมา 9 ให้ 9 เป็นส่วนรวมนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มย่อย กลุ่มย่อยคุณครูให้มาเป็น 4 แสดงว่าอีกกลุ่มหนึ่งที่เหลือคืออะไรคะ มี 9 เอาออกไปแล้ว 4 แสดงว่าเหลือ 5 เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆมาดูนะคะ การจัดกลุ่มย่อยของจำนวนนับ 2 กลุ่ม เมื่อจำนวนที่มากขึ้น เราก็สามารถจัดกลุ่มย่อยได้หลายกลุ่มเช่นเดียวกัน แล้วเมื่อนำกลุ่มย่อยทั้ง2กลุ่มมารวมกัน ก็จะได้เท่ากับจำนวนนับเดิมหรือว่าส่วนรวมนั่นเองนะคะ เด็กๆคะสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับการจัดกลุ่มของจำนวนนับ2กลุ่มไปแล้ว คุณครูก็มีแบบฝึกหัดในหนังสือรูปแอปเปิลนะคะ ให้เด็กๆทำในหน้าที่ 22 แล้วหน้าที่ 23 นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ตอนนี้เด็กๆปลูกผักกันแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมรดน้ำผักดูแลผักของตนเอง แล้วที่สำคัญนะคะ เด็กๆต้องกินผักด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ